ความผิดพลาดเป็นเรื่องของ มนุษย์แต่การให้อภัยเป็นวิสัยของ เทวดา เคยผิดพลาดไหม หนุ่มเคยผิดพลาดไหม เคยให้อภัยใครไหมในโลกนี้ ตั้งแต่เกิดมาในโลกนี้ให้อภัยใครเป็นไหมเป็น ไม่เคยให้อภัยใครก็ต้องจำเป็นต้องให้อภัยเพราะการให้อภัยเป็นวิสัยของ เทวดา เคยผิดพลาดไหมหนุ่ม ความผิดพลาดเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ ไม่มีใครไม่ผิดพลาด แต่การให้อภัยเป็นวิสัยของเทวดาใครไม่เคยให้อภัยคนก็ต้องหัดให้อภัย คนอื่นบ้าง ทำหน้าที่มีน้ำใจให้อภัย และก็ กตัญญู รู้จักบุญคุณของพ่อรู้จักบุญคุณของแม่รู้จักบุญคุณของครูบาอาจารย์รู้จักบุญคุณของสถานที่ การศึกษาให้การศึกษาเรา สรุปความ วันนี้ได้อะไรครับ หนุ่มคนที่หนึ่ง วันนี้ได้อะไรครับ ได้สติได้อะไรครับ ประนมมือได้ลูกมันถึงสวยยังไง นั่นแหละประนมมือวันนี้ได้อะไรครับ ได้ฟังพระอาจารย์พูด หนุ่ม วันนี้ได้อะไรครับประนมมือลูก วันนี้ได้อะไรครับ ได้สติ อ้าวหนุ่ม วันนี้ได้อะไรครับ ได้สวดมนต์ วันนั้นครับ วันนี้ได้ อะไรครับ ได้ฟังธรรมะ อ้าว สาว ได้อะไรคะ ได้ความรู้ ความรู้อะไรครับ พระอาจารย์พูดอะไรบ้างครับ เอาเฉพาะที่จำได้ครับ ไม่มีใครได้อิทธิบาทเลยเหรอเอาต่อมาครับ ได้บุญ ได้บุญบุญคืออะไรครับ บุญคือความพอใจลูกบุญคือความยิ้มแย้มแจ่มใสบุญคือความพออกพอใจถ้าเราเศร้าใจบุญมันก็หล่นสิ เห็นไหมถ้าเราเดินเร็วไปเดินไม่มีสติบุญมันก็หล่น เพราะฉะนั้นออกวัดไปใจเย็นเข้าวัดเย็นใจออกวัดไปใจเย็นเข้าวัดเย็นใจออกวัดไปใจเย็นเย็นถ้าใจไม่เย็นเดินไม่มีสติ เดินไม่มีสติบุญมันก็จะหล่น เอาต่อมาครับวันนี้ได้อะไรครับ ได้ฟังหลวงพ่อพูด เรื่องพ่อแม่ลูกมีกี่ประเภทครับ โอ้จำได้นี่ หนึ่งลูกอะไรครับ สองครับ ลูกกะสามลูกอะไรครับ ลูกกาสี่ลูกอะไรครับลูกเกาะ ห้าลูกอะไรครับลูกกล้วย ลูกไหนดีครับลูกหนึ่งลูกสอง ลูกแก้วลูกขวัญกับลูกกะตันยูอันนั้นดีลูกเกาะลูกกาลูก กล้วย ไม่ดี เอาครับต่อมา ได้อะไรครับ
ได้นั่งสมาธิค่ะ
ได้นั่งสมาธิได้นั่งสมาธิประมาณสัก10 นาที อ้าวยอดเพชร วันนี้ได้อะไรลูก
ได้ความรู้ครับ
ได้ความรู้ ยอดเพชร ยอดเพชรว่าได้ความรู้ ครับ ก็ขอ อนุโมทนากับคณะครูอาจารย์นะครับคุณครูแล้วก็คณาจารย์ แล้วก็นักศึกษา วิทยาลัยเทคนิคนครปฐม มา เข้าวัด มา ฟังธรรมะ มาแสดงออกว่า เป็นผู้ที่มีความกล้าหาญชาญชัยในธรรม เป็นผู้รู้จักธรรมะเป็นผู้ใกล้ชิดกับพระสงฆ์เป็นผู้ได้เปล่งวาจาว่าพุทธังธัมมังสังฆังสรณัง ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ขอให้บุญ จงกลับไปหา คณะครูอาจารย์ตลอดทั้งนักเรียนนิสิตนักศึกษาทุกคนขอให้มีความ สำเร็จในหน้าที่การงานขอให้ทุกคน สอบผ่านทุกคน โดยทั่วกัน ถ้ามีโอกาสก็ค่อยมาเจอกันอีกถ้าไม่มีโอกาสก็ ชาติหน้าบายๆ <laughs> จะมาอีกไหมครับ แล้วแต่โอกาสและเวลาสถานที่นั่นแหละสิ่งที่พระอาจารย์ฝากไว้ จะเจอพระอาจารย์หรือไม่เจอพระอาจารย์มันก็มีธรรมะอยู่ในหัวใจอยู่แล้ว เพราะธรรมะอยู่ที่ใจเราไม่ได้อยู่ที่ วัด ธรรมะไม่ได้อยู่ที่วัดไม่ได้อยู่ที่พระอาจารย์ธรรมะอยู่ที่หัวใจของลูกของหลาน วันนี้ทำดีกับแม่ วันนี้ไหว้พ่อไหว้แม่ จะเป็นลูกแก้วลูกขวัญของพ่อของแม่นั่นแหละธรรมะอยู่ในหัวใจนั่นแหละความกตัญญูกตเวทีอยู่ในหัวใจของลูกของหลาน นั่นแหละความมีสติสัมปชัญญะอยู่ในหัวจิตหัวใจของลูกของหลาน ถ้าตั้งใจเรียนขยันเรียนทบทวนบทเรียน ก็เป็นความสำเร็จของลูกของหลานขอให้สอบผ่านทุกๆคน สาธุ แผ่เมตตาพร้อมกัน เอาประนมมือขึ้นครับนั่งประนมมือขึ้นตั้งใจแผ่เมตตา